ข่าวเนี่ยนะ ผมรอมันออกให้เสร็จเลย แล้วดูว่ามันจะพาราคาไปทางไหน เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะครับ ข่าวมาปุ๊บอ่ะสมมติมาปุ๊บ โอ้โห แท่งเขียวเลย imbalance ชัดขนาดนี้ แต่ต้องให้มันปิดเต็มแท่งนะ ข่าวมาปุ๊บ โอ้โห ปิดเขียวทะลุทะลวงขนาดนี้ imbalance ชัดเจน เรารอย่อ buy ข่าวมาปุ๊บ imbalance แท่งแดงแบบนี้ เราก็จะ follow sell อย่าไปเสี่ยงนะ อย่าไปเสี่ยงเฮ้ยข่าวจะพาไปทางไหนเราเล่น ชนข่าวแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเสี่ยงเกินไปนะ เงินเงินทั้งนั้นนะครับ เงินเราอุตส่าห์หามาอุตส่าห์ปั้นพอร์ตมาอุตส่าห์สะสมเติมเข้าพอร์ตอะนะ เดี๋ยวรอหลังข่าวออกนะครับ มันไปทางไหนเรา follow ตาม โอเคไหมต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่าการเทรดชนข่าวมันจะมี2รูปแบบนะ 1 เทรดชนข่าวในกรณีที่เทรนด์ชัดมากๆตามสูตร คือยังไงครับอ่ะถ้าเทรนด์มันเป็นขาลงสวยๆ แบบนี้ ชนข่าวไปเลยเรา sell limit รูดมาปลายไส้ไม่รู้กี่รอบถูกไหมเนี่ย ได้ไม้ปลายไส้แบบเนี้ย ได้ไม้ปลายไส้แบบนี้ทุกรอบเลย ไอ้นี่คือเทรนด์ชัด เออ แต่ถ้าเกิดเทรนด์ไม่ชัดคือยังไงครับ คือวันนี้จริงๆแล้วนะครับ ทองคำเขาถ้าเขาจะลงต่อเนี่ย เต็มที่ไม่เกิน 21 หรือสุดๆเลย 26 ต้องย่อแล้ว ไอ้นี่คือสุดๆแล้ว ในที่จะบอกว่ามันลง แต่เนี่ยเห็นไหมมีแรงซื้อดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ ราคาอาจจะมากินคนที่ follow sell ทั้งหมด แล้วทำ pattern อะไรไม่รู้ อันนี้เราไม่รู้ ต้องยอมรับว่าเราไม่รู้ ฉะนั้นเรารอหลังข่าวออกแบบนี้คือโคตรชัวร์คุณคิดภาพตามผมนะ เงินกว่าจะหามาเติมพอร์ตได้ เงินที่อุตส่าห์ปั้นพอร์ตมาตั้งนาน คุณจะให้มันหายไปเพราะว่ารอลุ้นกับกราฟที่ไม่ชัดเจน ข่าวก็ไม่รู้จะมายังไง คือ 50-50 อ่ะ คุณจะเอามาเล่นพนันเหรอ ถ้าจะเอามาเล่นพนันไปวงไฮโลครับ ไม่ต้องมา forex ถ้าอยากสร้างชีวิตอ่ะ รอก่อนนิดนึง แต่ถ้าอยากเล่นพนันก็กดไปได้นะ เออ กดไปลดทรงลดเสี่ยงอะไรก็ว่าไป get ไหม